นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้นห้าค่ำเดือนห้าปีเถาะวันนี้เหมาะแก่การมงคลและการทำพิธีกรรมนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีตองอ่อนสีขี้ม้า สีอับโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียว ขออภัยนะครับ ถูกต้องนะครับเครื่องประดับวันนี้นะครับหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวนะครับเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสลาสอบรสีสอเสือหอหีบรอจุราวอ่างและหอนคู่เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำเช่นเดียวกันนะครับดอชดาดอประดักถอฐานนบโดทอบุตรเท่าและนอนเนน เลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขห้าและเลขเก้า Mindset วันนี้ เสียงธรรมกล่าวไว้ว่าคนอื่นรักแล้วจากไปคนที่รักเราแบบไม่มีเงื่อนไขและแน่วแน่คือรักจากแม่เราขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ